สวัสดีครับ ผมอ๊อฟดีไซน์นะครับ ออกแบบวิธีคิดลดละเลิกพนันออนไลน์ทุกชนิด วันนี้เราก็มาเจอกันในคลิป EP ที่ 62 นะครับ ก่อนที่พวกเราจะไปฟังคลิปของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งหมดจากสล็อตมาจองเวรหรือมาจองเกลือ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวหรือความในใจของน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยได้ไลน์มาหาผม ก็คือได้คุยกับผมนั่นแหละ คุยไปคุยมาน้องก็ร้องไห้นะครับ เพราะว่าน้องคิดว่าตัวน้องเนี่ยทำให้ครอบครัวเดือดร้อน แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขา โดยตัวของน้องอ่ะติดพนันบาคาร่านะครับ และผมก็ได้จดข้อมูลของน้องมาบางส่วนนะครับ ซึ่งน้องชื่อน้องมะลินะครับ ตามที่น้องให้ชื่อสมมติของผมมา อายุก็คือ 33 ปีทำงานในที่แห่งหนึ่งนะครับ ทุกคนเงินเดือน 17,000 บาท ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ มีแฟนและก็มีลูก2คนนะครับ ก็คือลูกแฝดเลย ผู้หญิงทั้ง2คน น้องติดพนันบาคาร่านะครับ เล่นมา 3 ปีก็คือเล่นตั้งแต่พ.ศ. 2564 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็คือยังเลิกไม่ได้นะครับทุกคน และความสูญเสียที่น้องได้รับจากพนันบาคาร่าวงเล็บเซ็กซี่บาคาร่านะครับ เมื่อก่อนเนี่ยน้องผู้หญิงคนนี้เคยมีเงินเก็บ 300,000 กว่าบาท พอเล่นไปเล่นมาสุดท้ายเงินเก็บก็หมดนะครับ แล้วน้องก็ไม่ยอมนะครับ ได้ไปทำบัตรเครดิตได้มา1ใบนะครับ ในวงเงิน 40,000 กว่าบาท พอได้เงินมาก็เอามาเติมเล่นจนหมดนะครับทุกคน และก็ไม่ยอมอีก ได้ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเล่นนะครับ ดอกร้อยละ10บ้าง ร้อยละ20บ้าง เป็นเงิน 40,000 กว่าบาท พอได้เงินมาก็เอามาเติมเล่นจนหมดนะครับ และหลังจากนั้นมาน้องก็ทรมานไม่ไหวแล้วจำเป็นต้องเลิกนะครับ แล้วก็เลิกพนันมาได้2เดือนนะครับ พอเข้าปี 2568 ประมาณวันที่ 5 กุมภาพันธ์ น้องได้หวนกลับไปเล่นใหม่นะครับทุกคน โดยได้เติมเงินเข้าไปเล่น 500 บาทนะครับ และก็ได้กำไรมา 800 บาท นี่ก็คือภาพจำของน้องนะครับ แล้วตัวของน้องก็ได้ปั้นขึ้นมาเรื่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อย จนได้กำไรมาเกือบหมื่นนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ และแล้วพอถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ช่วงประมาณ 5 โมงเย็น น้องผู้หญิงคนนี้ก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่นปกตินะครับ หวังจะเอากำไรแค่ 300 ถึง 400 บาทนะครับ แต่แล้วเซ็กซี่บาคาร่ามันก็กินนะครับ และน้องก็หมดเงิน แล้วน้องก็ไม่ยอมนะครับ เอาเงินเก็บบางส่วนของตัวเองที่มีอยู่ 20,000 บาท โอนไปเล่นเรื่อยๆสุดท้ายเงินก็หมด และแล้วตัวเองก็ไม่ยอมนะครับ ก็ได้ไปยืมเงินดอกเขามาเล่นใหม่อีก 20,000 บาทนะครับ เห็นไหมครับทุกคน มันก็เพิ่มความเจ็บช้ำ มันก็เพิ่มหนี้สินไปเรื่อยๆหวังจะตามทุนคืนนะครับและในที่สุด เงิน 20,000 บาทก็หมดนะครับแล้วก็ไม่ยอม ได้โทรไปโกหกยืมน้องสาวมาอีก 5,000 บาท แล้วก็เติมเข้าเล่น สุดท้ายก็หมดอีก และก็ได้โกหกทางบ้าน ไปยืมทางบ้านมาอีก 2,000 บาทนะครับเห็นไหมครับทุกคน ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ น้องก็ได้ไปดูเงินจากบัตรเครดิตที่ตัวเองเคยส่งไปยอดมันเหลือ 13,000 บาท สุดท้ายก็ดึงมาเข้าบัญชีของธนาคารกสิกร โอนเข้าไปเล่นกับพนัน จนหมดนะครับและแล้ววันนี้วันเดียวนะครับก็คือวันที่17 กุมภาพันธ์ น้องหมดไป 60,000 บาทนะครับทุกคน เห็นไหมครับทุกคนตอนที่เราได้กำไรเนี่ยเราปั้นขึ้นมาเรื่อยๆแต่พอตอนที่เราโดนมันกินหรือหมดเนี่ยโดนพรวดเดียวเลยนะครับยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับสู้ต่อไปนะครับอายุน้องกำลังได้เลยนะครับ33 ปีช่วงประมาณอายุขนาดนี้ต้องระวังให้ดีนะครับทุกคนใครที่ดูคลิปของผมอยู่พยายามล็อกเป้าเลิกวันต่อวันให้ได้นะครับให้กำลังใจนะครับผมอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งซึ่งหมดจากสล็อตมาจองเวรหรือมาจองเกลือไปพร้อมๆกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้ผมอยากมาแชร์ประสบการณ์การเสียพนันของตัวผมครับ ผมชื่อทิวอายุ38 ปี ทำงานในออฟฟิศแห่งหนึ่งย่านสีลมครับ เงินเดือนก็พอประมาณครับผมมีแฟนแต่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันครับ เรื่องราวการติดพนันของผม มันเริ่มจากตัวของผมได้ไปรู้จักกับพี่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนคอยโปรโมทเว็บพนันต่างๆ ตัวของพี่เขาเองก็ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยครับและเขาก็เล่นด้วยแต่เขาเล่นไม่เยอะครับ หลักๆก็จะแนะนำคนอื่นๆให้เล่น และตัวของผมก็ตกเป็นหมูสนาม หลงเชื่อเขาครับ และก็อยากได้กำไรเหมือนเขา มีเวลาว่างด้วยไม่รู้จะเอาเวลาไปทำอะไรครับก็เลยอยากลองและแล้วในปี 2566 ผมก็ได้ทำการสมัครและก็ได้เติมเงินเข้าไปเล่น ครั้งแรกเลย ผมเติมเข้าไป 300 บาท เล่นเกมมาจองครับ ปั่นเบทละ 2 ถึง 3 บาท ได้บ้าง เสียบ้าง ปั่นอยู่พักใหญ่ สุดท้ายเงินก็หมด มันก็ยังไม่แจก แต่สิ่งที่ทำให้ผมรับรู้ได้นั่นก็คือมันสนุกดีครับ มันได้ลุ้นช่องกิน และก็ได้ลุ้นเข้าฟรีด้วยครับ จบจากเงิน 300 บาท ผมก็ไม่ได้เติมเล่นอีกครับ พอที่เท่านี้ก่อน วันหลังค่อยว่ากันใหม่ พอวันรุ่งขึ้น ผมก็ได้ไปเสวนากับพี่คนที่เขาแนะนำแล้วผมก็ยังพูดให้เขาฟังอีกว่า ผมเติมเงินไปเล่น 300 บาท ปั่นเบทละ 2 ถึง 3 บาท สุดท้ายเงินก็หมด แล้วพี่คนนั้นก็บอกกับผมว่า เองปั่นเบทละ 2 ถึง 3 บาท เมื่อไหร่มันจะได้กำไร ปั่นรอโดนถ้าเล่นแบบนี้ก็โดนมันกิน โดนแบบน้ำซึมบ่อทราย จากคำพูดของพี่เขาเพียงไม่กี่คำในวันนั้น ผมก็เอามาเป็นบรรทัดฐาน ในหลักการเล่นของผมครับพี่อ๊อฟและวันต่อมาเมื่อได้การแล้ว ผมก็เติมเงินเข้าไปเล่น เติมเข้าไป 1,000 บาท ปั่นเบทละ 5 ถึง 10 บาท ในตอนแรกก็เกือบได้ลุ้นฟรีครับ แต่มันก็ยังไม่มา แต่ผมก็พอได้กินบ้าง ปั่นไปปั่นมาสุดท้ายเงิน 1,000 บาทก็หมดครับ รอบนี้ผมขอเติมไปใหม่ วัดดวงที่ 1,000 บาทอีกครั้ง และแล้วครับมันก็เริ่มแจกและให้ผมมาบ้าง จนวันนั้นในช่วงท้ายๆผมบวกมาเกือบ 2,000 บาท ไม่รวมทุนนะครับ ผมดีใจมากครับ และได้ทำการแจ้งถอน ไม่เกิน 1 นาทียอดเงินก็เข้าบัญชี มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจเป็นอย่างมากครับพี่อ๊อฟและตั้งแต่นั้นมาเลย เมื่อเลิกงานมากลับมาถึงห้องแล้ว ถ้าผมมีเวลาว่าง ผมก็จะเติมเงินเข้าเล่นทันทีครับ เริ่มต้นที่เบทละ 5 ถึง 10 บาท ทุกๆ ครั้งครับผม จนได้ถอนทุกๆวัน และก็มีภาพจำกับมันเยอะมาก จนมีอยู่วันหนึ่ง ในเดือนตุลาคม ผมได้เติมเงินเข้าไปเล่น 2,000 บาท ในตอนนั้นผมโดนมันกินก่อนครับ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะโดนไป 1,000 บาท และผมก็ได้ขยับเบทขึ้นเป็นเบทละ 20 บาท มันก็มีแตกบ้าง และมันก็กินผมบ้าง ผลัดกันได้ ผลัดกันเสีย และมันก็ไม่สุดอารมณ์ของผม ผมก็ได้ขยับเบทขึ้นเป็นเบทละ 50 บาท ตามคำแนะนำของพี่เขาครับ ถ้าเราปั่นเบทน้อยๆ เวลามันแจก เราก็ไม่ได้อะไรเลย และในที่สุด ผมก็ได้เข้าฟรีครับ ในเบสละ 50 บาท มันแจกดีมากครับ กินแบบต่อเนื่อง และพอครบรอบก็คือครบ 10 รอบนะครับ ผมบวกมา 20,000 กว่าบาท ดีใจมากครับ นี่ก็คือภาพจำที่ทำให้ผมมีความพยายามที่อยากจะเอาชนะมาจองเวรหรือมาจองเกลือนะครับ ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับพี่อ๊อฟ และหลังจากนั้นมาเลย ผมก็ใช้สูตรแบบนี้แหละในการเล่นทุกๆวัน จนเริ่มมีเงิน มีคุณภาพชีวิตที่ดี และก็ยังได้ขอบคุณพี่คนที่เขาแนะนำให้ตัวผมได้มารู้จักกับมาจองเวรนะครับ จนสิ้นปี 2566 ผมมีเงินซื้อทอง 2 บาท ตีไปก็ประมาณ 70,000 กว่าบาท โอ้โห สุดยอดมากครับ และก็ซื้อของใช้ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากใช้อะไรก็ได้ใช้ เพราะมีเงินกำไรจากการเล่นมาจองเวร รวมถึงซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ด้วย พอเข้าปี 2567 ผมเริ่มติดหนัก แฟนโทรมาบางทีผมก็ไม่รับ เพราะสนุกกับการเล่น เมื่อก่อนเคยโทรกลับบ้านทุกวัน หรือโทรไปหาแฟนทุกวันนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ค่อยๆห่างหาย เพราะมุ่งหน้าหากำไรจากมาจองครับ เดือน 2 เดือนแรก ผมก็ยังพออัดสู้ได้กำไรจากมันมาบ้าง แต่พอเข้าเดือนมีนาคม มาจองเวรหรือมาจองเกลือ เริ่มแผลงฤทธิ์หักอกคนอย่างผมแล้วครับ เติมเงินเข้าไปเล่นเมื่อไหร่ ปั่นฟรีแทบเกือบทุกตา ไม่มีอะไรแตกมาให้เลย ผมโมโหมากครับ ภาพจำที่เคยได้ถอนทุกวัน กลายเป็นภาพจำที่โดนมันกินแทน เริ่มขาดสติครับพี่อ๊อฟ เติมเงินเข้าไปสู้ โดยให้ข้ออ้างกับตัวเองว่าจะเล่นแค่ 15,000 บาท ก็จะพอเลย ได้เสียอยู่ที่เท่านี้นะครับ อะไรประมาณนั้น แต่พอเอาเข้าจริงๆ ปั่นเบสละ 50 บาทด้วย หมดไวมากครับจำได้ว่าโอนเข้าไปครั้งละ 5,000 3 ครั้งก็ 15,000 แล้ว อารมณ์มันยังค้าง จะต้องตามต่อ เพราะว่าเวลายังมีเยอะ รวมถึงเงินในบัญชีด้วย แต่ดูเหมือนว่าผมยิ่งเล่น มันก็ยิ่งเสียครับ หงุดหงิด พยายามจะหยุดแล้ว ตั้งสติแล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเสียดายเงินที่เสียไปครับพี่อ๊อฟ อยากได้คืนจำเป็นต้องสู้ครับ และแล้วในวันนั้น ผมก็โดนมันกินไป 60,000 บาท เครียดมากครับ เพราะเสียดายเงินมาก เสียครั้งแรกเลยครับพี่อ๊อฟ คืนนั้นนอนไม่หลับทั้งคืน ได้แต่โทษตัวเอง ว่าน่าจะหยุดตั้งแต่ 15,000 บาทแล้วทำไมถึงไม่หยุดอะไรประมาณนั้นนะครับ พอวันต่อมาก็เติมเข้าไปเล่นใหม่ เพื่อหวังจะแก้ตัวใหม่ ชั่วโมงแรกก็เหมือนจะดี ได้ลุ้นฟรี แตกต่อเนื่องบ้าง แต่พอชั่วโมงต่อไป มันก็เริ่มเงียบ ปั่นยังไงก็ไม่เข้า โดนมันกินทุกตา และก็ได้ขยับเบสขึ้นเรื่อยๆ พอเสียแล้วก็หงุดหงิด วันแรกเป็นอย่างไร วันนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับ เติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ปั่นเบสละ 50 บาท หวังจะได้เข้าฟรี และก็ได้กินแบบต่อเนื่อง แต่มันก็ไม่ให้แล้วครับ ผมปั่นกับมันอยู่พักใหญ่ มือก็สั่น ใจก็สั่น เพราะโดนไปเท่าเมื่อวานแล้วครับ ก็คือ 60,000 บาท แต่รอบนี้ไม่หยุดครับ สู้ต่อไปเรื่อยๆ เบสละ 100 บาทก็ยังมีนะครับ จนมีจังหวะหนึ่ง ได้เข้าฟรีครับ ในเบสที่ 100 บาท ผมลุ้นมาก เอาหน่อย มาให้หน่อยก็ยังดี ลุ้นช่องกลางอย่างเดียว ขอให้ได้ตัวแพงๆ กินต่อเนื่องนะ แต่แล้วครับพี่อ๊อฟ มันไม่เป็นอย่างนั้น ทุกรอบแทบจะไม่ได้อะไรเลย จนครบ 10 รอบนะครับ บวกมา 325 บาท ผมโมโหมาก แทบปาโทรศัพท์ทิ้งครับ ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะคิดว่ามันไม่ให้อะไรเลย และก็ได้เล่นมาเรื่อยๆ และวันนั้น ผมก็หมดไป 130,000 บาท เริ่มเครียดแล้วครับ 2 วันโดนไป 200,000 บาท แฟนก็ไม่รู้ด้วย และก็นอนเครียดเหมือนเดิม และหลังจากนั้นมาก็เหมือนจะเลิก แต่ก็ยังมีเงินในบัญชีอยู่ พอมีเวลาว่าง ผมก็เติมเงินเข้าไปเล่นครับ หวังจะเล่นแบบมีสติ เอาน้อยๆก็พอ ปั่นเบสละ 5 ถึง 10 บาท แต่พอเจอมันกินก็เหมือนเดิมครับ ใจใหญ่ โอนเงินเข้าไปเรื่อยๆ และก็เสียทุกวัน วันละ 20,000 บาท วันละ 30,000 บาท จนสิ้นเดือนมีนาคม ผมโดนมันกินไปเกือบ 500,000 บาท โอ้โห ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ และพอเข้าเดือนเมษายน ผมได้เอาทอง 2 บาทไปจำครับ ได้เงินมา 60,000 บาท ก็เอามาเล่นจนหมด และต่อจากนั้นมาเลย ผมก็ได้โทรไปยืมเงินแฟนนะครับ เอามา 20,000 บาท ได้เงินมาก็เอามาเล่นจนหมด และหลังจากนั้นก็ได้ไปกู้บัตรเครดิตได้มา 2 ใบครับ วงเงิน 100,000 บาทพอดี พอได้เงินมาผมก็เอามาเล่นจนหมดครับพี่อ๊อฟ แล้วก็ได้ไปกู้หนี้ยืมสิน ยืมเงินดอกเขามาเล่น รวมๆก็ 75,000 บาท พอได้เงินมาแล้วก็เอามาเติมเล่นจนหมด และท้ายสุดเลย ถึงทางตันแล้ว ผมก็ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปจำครับ ได้เงินมา 1,000 บาท ก็เอามาเติมเล่นจนหมด พอหมดแล้วผมก็เครียด เป็นเหมือนอาการที่พี่อ๊อฟบอกหมดเลยครับ มีอาการอยากคิดสั้น ไม่อยากอยู่ เหนื่อยใจ ไม่อยากทำอะไร เพราะผมมีแผนฟังดีๆนะครับ ที่จะเอาเงินไปแต่งงาน แต่ผมกลับเอาเงินมาเล่นจนหมด ผมมันเลวจริงๆครับพี่อ๊อฟ และในที่สุดเมื่ออาการมันหนัก ผมจึงได้ไปพบหมอจิตแพทย์ หมอก็จัดยาลดภาวะวิตกกังวลและคลายเครียดมาให้ พอกินไปแล้วมันก็รู้สึกดีบ้าง แต่อาการวนลูปมันก็ยังคงอยู่ครับ จนประมาณเดือนพฤศจิกายนปี 2567 ผมก็ได้สารภาพกับแฟนว่าในปีใหม่นี้ที่จะถึงนะครับก็คือ 2568 ไม่มีเงินไปแต่งนะ เพราะเอาเงินไปเล่นพนันจนหมด พอแฟนรู้เขาก็เสียใจมาก แต่เขาก็ให้กำลังใจ ในเมื่อผมยอมรับผิดแล้ว แฟนบอกกับผมว่าเอาใหม่ เก็บเงินใหม่ เอาไว้มีเงินก่อน ค่อยไปแต่งก็ได้ และหลังจากนั้นมาผมก็มีกำลังใจมากขึ้นครับพี่อ๊อฟ ตอนนี้ก็เลิกมาได้ 3 เดือนแล้วครับ กำลังใจดีมากครับ รวมๆที่เล่นเสียกับมันก็คือไอ้มาจองเกลือและมาจองเวรนะครับ ก็ราวๆเกือบ 800,000 บาทนะครับ เพราะความใจใหญ่ ไม่ยอมแพ้ถึงได้เป็นแบบนี้ ผมจะขอตั้งใจใหม่ครับพี่อ๊อฟ และจะเก็บเงินให้ได้บางส่วนก็ใช้หนี้เขา ผมคิดว่าผมทำได้ครับ บางส่วนว่าจะโอนให้แฟน เก็บเอาไว้ให้ครับ เพราะไม่อย่างนั้นผมอาจจะไม่ได้แต่งงาน หรือมีอนาคตที่ดีเหมือนกับเขา ให้กำลังใจผมด้วยนะครับพี่อ๊อฟ ขอบคุณครับ จบลงแล้วครับ เรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมีแผนที่จะแต่งงานในปี 2568 แต่ว่าน้องไปติดสล็อตมาจองเวรมาจองเกลือก่อนนะครับ ถึงทำให้น้องหมดตัวแล้วก็ไม่ได้แต่งงาน ยังไงผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องผู้ชายคนนี้ สู้ต่อไปนะครับ หนทางข้างหน้ามันยังอีกยาวไกล แต่ณเวลานี้เราต้องเลิกพนันวันต่อวัน เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ถ้าเราทำได้แล้ว เข้าใจอะไรทุกอย่าง ความเป็นเจ้าบ่าวของเรา มันก็จะขยับใกล้เข้ามาทุกที ทุกที และสุดท้ายเราก็ได้แต่งงานกับแฟนอย่างสมใจนะครับ รวมถึงทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ เลิกพนันวันต่อวัน สู้ๆนะครับ โอเค ผมต้องขอจบเรื่องราวของน้องผู้ชายคนนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ